ปอนด์นะครับเดชเพชรนี่ก็เป็นมวยชกสนุกนะครับทั้งนอกทั้งในอาวุธนั้นแรงส่วนเจริญเงินนี่ก็เหนียวแน่นนะครับโอ้โหเรียกว่าโคจรมาชกกันวันนี้เดชเพชรจะได้กระดูกหน่อยแต่เจริญเงินนี่ความแข็งแรงท่าทรหดนี่เหลือเฟือครับ
นี่เลยครับใน3ไฟหลังของฝ่ายแดงนะครับเดชเพชรรายนี้ก็แพ้อีเซนะครับววันชัยยกหนึ่งแพ้สุดหล่อสจต้งปราจีนแล้วก็ครั้งล่าสุดนะครับแพ้เพชรนำโชคนะครับสจต้งปราจีนยก3น้ำเงินเจริญเงิน บุรณามวยไทยนะครับรายนี้ชนะเพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทยชนะเพชรซิงเกิลอกิจเกษมแล้วก็ครั้งล่าสุดนะครับแพ้เพชรลานนาเพชรพันล้านนะครับไฟเตอร์มวยไทย ในรุ่นน้ำหนัก120 ปอนด์นะครับในอดีตที่ผ่านๆมาเนี่ยยอดมวยเลยอ่ะ พยัคฆ์น้อยคล่องผจญนะ แล้วก็มีทั้งนกน้อยนะครับสิงห์ธนงศักดิ์โรสนรามสุชาติศรีโสธรนะครับฤทธิชัยลูกเก้าเจ้านี่เมืองรถม้าว่างั้นเถอะ ยอดเพชรเพชรเดียคาเดมี่ แล้วก็ หนึ่งอุบลสิทธิ์เลิศชัยแก่นศักดิ์สอเพลินจิต ชาญเดชวีรพลนะครับมีพระหัตถ์โล่เงินทองเพชรดินดีเบิกเลิกชาติวันชัยนะครับอดีตแชมป์โลกด้วย แล้วก็รัตนศักดิ์วายุภักษ์นะครับ
สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับธงชัยทองเสวก ให้คะแนน3ท่านอารันนุชกลางธีรวุฒิศรีละครและพงษ์พัฒน์ว่องไวสำหรับคะแนนคู่ที่ผ่านมานะครับก็เอกฉันท์ทั้ง3เสียงนะครับ48-49นะครับจากพงษ์พัฒน์ว่องไวสุรเชษฐ์เก้าวงและอารันนุชกลางครับ
แม่ คู่ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหพลิกไปพลิกมาตลอดเลยนะครับ จนกระทั่งชกครบ5ยก แม่ยังเบียดกันเลย แล้วก็ผู้ที่ชนะก็มองเห็นเลยทีเดียวนะครับที่เห็นกันว่างั้นเถอะนะ
ครับ
กรรมการก็ชูมือให้ฝ่ายน้ำเงิน
ก็เรียกว่าภาคที่3ไม่แน่นะครับพอไฟแรกก็เบียดกันแบบนี้นะครับแต่ฝ่ายแดงชนะนะครับทองชนะไปมาไฟ2ก็สนุกอีกแต่ว่าเป็นฝ่ายยักษ์นะครับที่เป็นฝ่ายชนะไฟที่3นี่อีกไม่นานแน่ละครับ
เนี่ย มันต้องมีอีก อ้าวมาเริ่มยกหนึ่งนะครับฝ่ายแดงเดชเพชรน้ำเงินเจริญเงินนะครับใน พิกัดน้ำหนัก120 ปอนด์ของ True4U นะครับมวยมันวันศุกร์ต้องนี่นะครับประธานบริษัทพิกดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดเสียเนานะครับคุณวิรัตวชิระรัตนวงศ์แล้วก็ หนุ่มโบ๊ทนะครับหนุ่มโบ๊ท ณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับในเรื่องคู่มวยต่างๆนี่ต้องยกให้เลยเนี่ยชอบแบบไหนนี่แฟนชอบมาเอ้าจัดให้ดูแล้วใกล้เคียงน้ำหนักไล่เลี่ยกันส่วนสูงส่วนต่ำไม่พอกันจัดให้แฟนได้ลุ้นกันตลอดเลยทีเดียวแล้วก็ที่ปรึกษานะครับคุณชัยรัตน์วชิระรัตนวงศ์หรือว่าเสียแบนนะครับแล้วก็ผู้ที่สนับสนุนกันเต็มเหยียดเต็มที่มาตลอดเลยทีเดียวแต่ขอให้นักมวยนี่ชกกันมันแล้วก็ไม่ต้องห่วงท่านดร.พงษ์เศรษฐไพฑูรย์นะครับในนามของ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับในเรื่องหัวใจนี่มาก่อนเลยในนามของ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับแล้วก็นักมวยที่แตกเข็มละ500 บาทจากตาซินด้วยนะครับ
ครับนี่ครับสนับสนุนกันมาโดยตลอดครับแอนตาซินครับอ่ะดูประวัติของทั้งคู่นะครับไฟแดงเดชเพชรมวยเด็ด789ครับนายวงศธรขุนประดิษฐ์นะครับ 21 ปีจากเคียนซาสุราษฎร์ธานีครับ หัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนครับ หนุ่มแบงค์นะครับหนุ่มแบงค์คุณจิรชัยมวยเด็ด789ครับพร้อมด้วยคุณหมูกับคุณป๊อปแหละครับทีมงานมวยเด็ด789 full team เลยครับ แล้วก็นี่ครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับนักชกในดวงใจก็รุ่นพี่ครับดาวดังอีกคนหนึ่งของภาคใต้ครับเด่นคีรีศักดิ์วิเชียร62 ครั้งครับชนะ 45 แพ้ 15 แล้วก็เสมอ 2 ครั้งส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเจริญเงินบุญลานามวยไทยครับนายวรยุทธ์ ซือมือนะครับนี่จากเชียงใหม่ครับเชียงใหม่หัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนท่านเดียวกันเลยครับอาจารย์บุญครับอาจารย์บุญนี่ครับแล้วก็ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่บุญลานามวยไทยที่เชียงใหม่ครับนักชกในดวงใจ <laughs> เป็นใครไปไม่ได้ครับซุปตาครับแชมป์โลก สไตล์เดียวกับเขาเลยเนี่ยแหละครับรถถังจิตเมืองนนท์50 ครั้งชนะ 33 แล้วก็แพ้ 17 ครั้งครับ
เอาละครับมวยคู่นี้ขวากับขวานะครับความเก๋านั้นอยู่กับเดชเพชรนะครับแต่ว่าความรุนแรงความสดอยู่กับเจริญเงินนะครับเดินเปิดเกมตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับตามสไตล์เลยครับเจริญเงินเบียดเข้าไปมีเตะขาต่อยหมัดในนี่ก็ถือว่าแข็งแรงใช้ได้เดชเพชรเองไม่รีบร้อนนะครับอาวุธมวยนี่ฝ่ายนี้ดูว่ามาชกในเกมตั้งรับแล้วก็ทำได้ดีมีหมัดหน้าแย่แล้วก็สายหน้ารบกวนอยู่ตลอดครับ
แม่ พูดถึงว่ามาน้ำเงินนะครับดูแค่ไว้ทรงผมก็รู้แล้วอะ ทรงนี้ไม่บู๊ไม่ได้นะ ไม่ไว้รอไม่ไว้รอกะบทอย่างเดียวน้ำเงินนะครับ เจริญเงินฝ่ายแดงเดชเพชร นี่เลยครับมาคู่ที่ผ่านมานี่ดูดีเลยชกครบ5ยกไม่รู้หมูหรือจ่านะ
ครับ
พอกรรมการออกไปแล้วโอ้ยรู้งี้ออกตัวกันอีก
ครับ ให้เข็มละ500 บาทด้วยกันนะครับต้องขอบคุณนะครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระภุชงค์นะครับ ผู้สนับสนุนและก็อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาแต่ดั้งเดิมครับแล้วก็ โอ้ยโอ้ยนี่ครับขอบคุณโตโยต้าเคมอเตอร์ครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับ026626555จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
เอาละครับยกที่2นะครับเบียดกันแบบนี้นะครับโอกาสนับน็อกนี่จะมีให้เห็นหรือเปล่านะครับเบียดเข้าไปนี่นะครับทั้งหมัดทั้งศอกโอ้โหดูว่าเดชเพชรนี่ก็มีหมัดมีศอกคอยบวกด้วยเหมือนกันอยู่ที่ว่าใครจะพลาดโดนของใครก่อนแล้วนะครับถ้าเบียดกันทรงนี้ครับ
อ้าวลุ้นเลยมานี่เตะมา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 น้ำเงินบอกเตะมาเลยเจริญเงินบอกเตะมาโอ้แข้งเล็กๆน้อยๆเอา บี้แล้วหมัดไปก่อนเลยเทียวเดชเพชรเอาเจริญเงินดับเครื่องชนเลยมาเลยมาเลยมา มาสิครับ แลกสิครับเอายกไปเตะไปเอาเจริญเงินมาเดชเพชรแดงนะครับน้ำเงินเจริญต่อยไปเดชเพชรมาเดชเพชรออกข้างนิดนึงมารามาสูนจะขว้างขวาน
โอ้นี่ครับมานี่คู่รองครับ คู่เมื่อสักครู่นี้ก็ว่าสุดมาแล้วครับแล้วดูคู่นี้โอ้โหหัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยด้วยกันแล้วก็เกียร์ถอยไม่ค่อยมีครับเพราะฉะนั้นนี่ครับโอ้ยกแรกนะยกแรกนี่ไม่ต้องดูชั้นดูเชิงกันเยอะนี่ยก2แล้วครับยก2เดือดตั้งแต่ยก2เลยครับพี่อาลี
เรียกว่าออกอาวุธแลกกันแบบนี้นะครับดูกันดีๆนะครับเจริญเงินนั้นหนักทั้งศอกทั้งหมัดนะครับเดชเพชรเองนี่ก็คอยบวกด้วยทั้งศอกทั้งหมัดนี่มีครบเครื่องเลยนะครับวงในก็มีไล่แขนกดแขนแล้วก็ตีเจ็บๆดูว่าเจริญเงินจะเบียดถึงตัวหรือเปล่าเท่านั้นเลยครับ
อ้าวชนอย่างเดียวนะครับอ้าวเจริญเงินฝ่ายแดงเดชเพชรเอ้าซ้ายไปสวยวันนี้นะครับผู้ที่ชมรายการนี้ท่านขอบคุณท่านพลเอกรังสรรค์นะครับมณีโชติด้วยนี่นะครับชมรายการนี้อยู่นะครับเพราะว่าชอบมากเลยมวยสนุกมวยมาเอาต่อยลำตัวไป อุทัยทัพอาสาก็ลุ้นลุ้นเลยทีเดียวเมาพลิกมาพลิกมาพลิกมาเอาตีไม่ตียังโอ้โดนเสียไปทีนึง
โอ้สุดๆเลยครับมวยเก่งสองภาคอย่างที่เรียนไว้แหละครับสิงห์เหนือเสือใต้ครับแดงสุราษฎร์ธานีเจ้าของฉายาแฝดเทวดาครับนี่ครับน้ำเงินก็นี่รถถังเมืองเหนือครับรถถังเมืองเหนือรถถังจากเชียงใหม่ครับ ดูโอ้ยเจริญเงินครับมาถึงตัวเบียดติดตลอดแต่ว่าเจ้าเดชเพชรเนี่ยแฟนๆดูครับเขาจะรอดักนะครับรอดักออกไม่เยอะครับแต่ว่าจะรอดักอยู่ครับ
เรียกว่าอาวุธมวยวันนี้นี่มาจุกจิกเลยนะครับเดชเพชรมีหมัดหน้าคอยแย่มีแข้งซ้ายหน้าเจริญเงินต้องเดินให้เร็วนะครับถ้าไปยืนคุยนี่จะเหนื่อยจะลำบากแน่นะครับอาวุธแรงอยู่แล้วต้องเบียดให้ติด ดูว่าเดชเพชรไม่ตกใจด้วยนะครับบางจังหวะนี่มีทั้งหมัดทั้งศอกนี่คอยบวกคอยสวนเอาละครับโอ้โห พักกันสัก
ทัศน์ครับจัดที่ไหนไม่ผ่านให้มาจัดที่คาทัศน์นะครับรถผ่อนอยู่ก็กู้ได้หรือว่ารถผ่อนอยู่ก็สามารถซื้อขายได้ครับอนุมัติง่ายทุกอาชีพคาทัศน์เป็นหนึ่งเรื่องรีไฟแนนซ์และปิดเล่มรถยนต์ครับปรึกษาฟรี 0815553555 ครับเราต้องขอบคุณกับ Toyota K Motor คุณวิเชียรสมภพลุ่งโลจน์ครับ 026626555 จาก Toyota K Motor ครับ
ยังคงเดินเบียดเข้าหาเหมือนเดิมนะครับโอ้ขยับเข้าไปมีหมัดโอ้โหทิ้งนี่ทิ้งทั้งตัวเลยนะครับเดชเพชรเองจะโอ้ยเอาเลยครับโดนสายตรงๆเข้าไปทำท่าพังงะเหมือนกันเริ่มจะได้ใจหรือเปล่านะครับกระโจนเข้าหาเลยครับดูนะครับเบียดเข้าหาลุยอย่างเดียวแล้วครับ
นี่เลย อ้าวเจริญเงิน เดชเพชรต้องตั้งหลักให้ดีนะ เพราะว่า มากับความดุเลยทีเดียวเจริญเงินมาแต่ผมสั้นนี่ก็รู้อยู่แล้วว่ากะบูเอาต่อยไปหมัดไปเตะไปเอาเตะขวามาเด็กเอาเจริญเงินมาเอาเดชเพชรไป โอ้ยต่อยกันมันนี่แหละครับต้องขอบคุณนะครับ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ด้วยแล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์นะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งเอาทีมเลยเอ๊ะชักตั้งหลัก ไม่เดินไม่ได้นะครับน้ำเงิน เจริญเงินไม่เดินไม่ได้นะเอาเดชเพชรถีบไป เอาไล่มาเจริญเอาซ้ายไปเดชเพชรเอาขวามาซ้ายไปมันต้องอย่างนั้น
โอ้โหนี่ครับมวยมันวันศุกร์มวยมันวันศุกร์ โอ้ยยัดศอกเข้าไปครับมาโดนไปหน่อยนึงเหมือนกันครับแดง นี่ครับดูมาเริ่มมาเหมือนเห็นช่องเจริญเงิน โอ้โห
โอ้โหโดนศอกเข้าไปนี่ทำท่าวูบวาบให้เห็นเจริญเงินนี่พุ่งเข้าใส่เลยนะครับมาดูว่าเดชเพชรเองอย่างที่บอกนะครับไปตั้งรับเยอะไม่ได้โอ้โหดูครับฉายเข้าไปทั้งหมัดซ้ายแตกแล้วนะครับโอ้โหเห็นเลือดแล้วนะครับเริ่มจะ ยับเข้าไปมีหมัดซ้ายตรงๆโอ้แต่ว่าเดชเพชรก็มีแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้
เอาเจริญเงินแกโมโหอะโมโหอย่างเดียวเลยเอาเดชเพชรเตะดิเอามาโอ้โห ดีนะจิ๊ดเดียวอ่ะเอามาโอ้โหเลือดไหลอาบแล้วนะครับเอา เดชเพชรเจริญเงินโมโหแล้วดูดับเครื่องชนเอาโอ้โหซ้ายไปไม่เข้าซ้ายมาสวยสองดอกเอาโยนไปเจริญเงินเอาโอ้โห อะไรกันเนี่ยนี่แหละครับทูพยูมวยมันศุกร์มันต้องมันอย่างนี้ปะเปียกดูด้วยนะนี่แหละครับอยู่ที่โอเชียคาบานางามวงวานด้วยเอาปะเปียกเอามาขวาไป เอาขยับอีก มาเจริญเงินกันลุยอย่างเดียวเลยอ่ะ เดชเพชรโอ้โหแต่อย่างว่าแหละครับต้องลุยให้ตลอดนะเจริญเงิน โอ้โหนี่แหละครับความมันนะครับทูพยูมวยมันวันศุกร์นี่แหละหนุ่มโบ๊ทณัฐเดชจัดคู่มวยออกมาเอาไล่ไล่ไล่ไปมาแฟนโอ้โหโอ้หมด
เช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมครับตามกันต่อเลยครับยก4เดี๋ยวต้องดูครับ ดูมาห้ามเลือดมาแล้วครับโอ้โหเลือดไม่ไหลแล้วไม่ไหลแล้วครับตอนนี้มาวงในสงครามเข่าครับ
เอาละครับในช่วงพักยกนะครับโอ้โหทีมงานบอกให้เดินอย่างเดียวแล้วนะครับเดชเพชรปล้ำในไปเรื่อยถ้าไปยุ่วงนอกจะโดนแบบนี้นะครับทั้งหมัดทั้งศอกโอ้ตีแล้วครับโอ้ยแข็งแรงจริงๆนะครับเจริญเงินมาในไฟนี้วงในนี่ก็มีจับมีกระตุกตีได้สวยๆครับ
แม่แกมาแบบพายุเลยนะเจริญเงินเนี่ย ตัดผมก็สั้นด้วยนะครับจะไม่อะไฟแดงเดชเพชรแดงนะเดินแล้วเดินแล้วเดชเพชร รอให้เจริญเงินเดินอย่างเดียวได้ยังไงเอาต่อยไปเจริญเงินฮุกซ้ายมา แม่ตีไม่ทันนะครับเอานายเด็บเหน็บไปขวางขวางตีไป โอ้เอาอีกเดชเพชรต้องเดินแล้วไม่เดินไม่ได้เพราะแตกด้วยนะครับ เอาเรามาศูนย์ขว้างขวานยังตีไม่ได้โอ้แก แข็งแล้วเร็วด้วยนะครับแต่ยังไม่โดนนะยังไม่โดนนะเจริญเงินเดชเพชรต้องเดินนะครับเดินอีกเดินนี่เอาขวาเอาลงดานไปทีนึงตัดล่างเคเก้ไปอีกครั้งหนึ่ง
นี่ครับมาต้องลุกไล่เป็นการใหญ่ครับแดงที่สำคัญอย่าพลาดไปโดนศอกอีกแล้วกันครับ นี่ครับ โอ้โห มาเจริญเงินมาแสดงให้เห็นเลยครับมาเดินได้ถอยเป็นครับโอ้เดชเพชรจับได้คีบได้ แต่ว่าจังหวะสุดท้ายก็ไม่ต่อเนื่องแล้วครับ
โอ้โหวันนี้ดูว่าวางแผนมาดีเหลือเกินนะครับเจริญเงินนี่เหนียวแน่นแข็งแรงชกได้ทั้งบูทั้งบุญเลยนะครับพอดูว่าได้เปรียบหน่อยนี่อาศัยจังหวะ2ตั้งรับมีหมัดมีศอกอัดหนักๆทั้งนั้นโอ้ยโดนเข้าไปเยอะเหมือนกันเลยครับเดชเพชรเริ่มจะเมาไปเมามาแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
มันมีสองแบบเมาสู้กับเมาไม่สู้นะเอานี่แหละครับฝ่ายแดงเดชเพชรเมาสู้เอาไม่ทุกลูกเลยเจริญเงินอะไรเราก็ดูดีไปหมดอ้าวฟันอีกแล้ว โอ้ยเลือกเลยนะครับ แตกมาพอแตกมาแล้วนี่เสียขบวนเลยนะครับเดชเพชร โอ้เจริญเงินแกมาก่อนเลย โจมตีก่อนเลยนะครับ เอาฮุกซ้ายอีกทีหนึ่ง เอาต่อยลำตัว เดชเพชรกับ งงอ้าวต่อยขวาต่อยไปต้องต่อยอ้าวต่อยแรกมาเจริญเงินต่อยไป อ้าวปลายยกแล้วนะครับ โอ้โห แตกด้วยนะครับแตกไม่ต้องห่วงเลยแอนตาซินดูแลอยู่เข็มละ500 บาทนะครับต้องขอบคุณเลยทีเดียว แล้วก็จิ๋วเจิ้งปูเซินเจียวหนังด้วยอ้าวเคเก้ไม่ไหวแล้วอ่ะลุกไม่
กรรมการยุติการชกไปเลยนะครับเพราะว่าโดนทิ่มลำตัวไปหนักๆด้วยนะครับแล้วก็โดนไปเยอะครับ เรี่ยวแรงก็ลดน้อยถอยไปยุติการชกไปในยกที่4นะครับ
นี่แหละครับก็สรุปแล้วเนี่ยก็เหมามาตลอดเลยทีเดียวเจริญเงินนะครับบุรณามวยไทยชนะเดชเพชรนะครับมวยเด็ด789